เปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะวันนี้มากับ brioche Swiss นะคะ สูตรนี้นะคะทำง่ายค่ะนุ่มมากๆค่ะแล้วก็ไส้เป็นคัสตาร์ดกับ chocolate chip นะคะก่อนจะไปชมวิดีโออย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะอ๋ออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ เราจะมาทำในส่วนของไส้กันก่อนนะคะที่เป็นตัวครีมนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ เกลือค่ะ แป้งข้าวโพดค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ คนให้ทุกอย่างกระจายตัวค่ะ ไข่แดงค่ะ1ฟองไม่มีไข่ขาวนะคะ ผสมให้เข้ากันดีนะคะให้หมดผงแป้ง เมื่อหมดผงแป้งดีแล้วนะคะวานิลาเล็กน้อยค่ะ จากนั้นนะคะนมค่ะ ผสมนะคะให้ทุกอย่างละลายดี ตอนนี้ทุกอย่างละลายดีแล้วนะคะจะเห็นว่าแป้งไม่เป็นเม็ดแล้วนะคะ จากนั้นนะคะใส่เนยค่ะ จากนั้นนะคะนำขึ้นตั้งเตานะคะ ไฟกลางไปทางอ่อนค่ะ นำหม้อนะคะขึ้นตั้งไฟนะคะไฟกลางไปทางอ่อนนะคะคนตลอดเวลาค่ะให้เนยละลายและ ให้คัสตาร์ดเราเดือดนะคะ ตอนนี้นะคะนมก็เริ่มเดือดแล้วนะคะข้างๆนี่เริ่มเป็นก้อนแล้วนะคะ กวนไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าใช้ไฟแรงไปนะคะ ไส้เราอาจจะเป็นริมๆเป็นก้อนๆนะคะ นะจะไม่ค่อยเข้ากัน ตอนนี้ไส้เริ่มเนียนแล้วนะคะ ไส้จะต้องเนียนล่อนออกจากกระทะแบบนี้นะคะ ถือว่าสุกนะคะ ข้นประมาณนี้นะคะเขาจะต้องหยดตรงปลายเนี่ยเป็นสามเหลี่ยม แบบนี้นะคะสามเหลี่ยม ใช้ได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราปิดไฟแล้วยกลงเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเรายกลงจากเตาแล้วนะคะเดี๋ยวเราคนให้เขาคลายร้อนสักครู่นะคะ จากนั้นนะคะเอาใส่ ภาชนะอื่นเลยค่ะ เพื่อให้คลายความร้อนนะคะ จากนั้นนะคะเราจะพักให้เย็นลงนะคะ โดยใช้ฟิล์มใส หรือถุงพลาสติกก็ได้นะคะ ปิดนะคะ ให้ แนบไปกับตัวคัสตาร์ดนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ปิดแนบไปนะคะ เดี๋ยวเขาจะเป็นไอน้ำแล้วไส้เราจะแฉะนะคะ จากนั้นนะคะวางเอาไว้จนเย็นสนิทเป็นอุณหภูมิห้องก่อนนำมาใช้ค่ะ เนี่ยผสมนะคะ ไข่ไก่2ฟองค่ะ นมค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ เกลือค่ะ ผสมให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ ให้เกลือและน้ำตาลทรายละลายดี เมื่อเกลือและน้ำตาลทรายละลายดีแล้วนะคะ ยีสต์ค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ สามารถนวดแป้งด้วยเครื่องทำขนมปังได้นะคะ แล้วก็สามารถนวดแป้งด้วยเครื่องนวดแป้งได้นะคะ ตอนนี้นะคะแป้งเริ่มรวมกันเป็นก้อนดีแล้วนะคะ เดี๋ยวจะนวดต่อด้วยมือแล้วก็ใส่เนยนะคะ เนยนะคะ วิธีนวดมือโดยไม่ให้แป้งหรือโดแฉะติดมือนะคะ บี้เนยกับ มือก่อนนะคะ แล้วค่อยนวด จากนั้นนะคะ นวดจนเป็นฟิล์มได้เลยค่ะ สูตรนี้นะคะ แป้งแฉะแต่ไม่ค่อยติดมือนะคะ เพราะว่าเนยเยอะนะคะ กดเนยเข้าไปในแป้งนะคะ ดันพับดันพับนะคะ นวดจนขึ้นฟิล์มได้เลยนะคะ นวดสลับฟาดนะคะ ก็ นวดด้วยดันพับนะคะ ดันพับ แล้วก็ ยกขึ้นฟาดด้วยนะคะ ตอนนี้แป้งเนียน นุ่มดีแล้วนะคะ ไม่ได้ฟิล์มเยอะนะคะ ใช้ได้แล้วนะคะ ประมาณนี้ก็พอ เดี๋ยวเราจะรวบแป้งแล้วพักแป้งนะคะ แป้งติดมือเล็กน้อยแต่ว่าไม่ได้เยอะนะคะ ระยะเวลาพักแป้งอยู่ที่ประมาณ1ชั่วโมงนะคะ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยนะคะ ถ้าอากาศร้อนอาจใช้เวลาพักแป้งไม่ถึง1ชั่วโมงนะคะ ถ้าอากาศเย็นอาจจะใช้เวลาพักแป้งมากกว่า1ชั่วโมงนะคะ ดูให้แป้งพองขึ้นเป็นเท่าตัวใช้ได้ค่ะ รวบแป้งให้ตึงนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงในอ่างพักแป้งเล็กน้อยค่ะ แค่พอไม่ให้แป้งติดนะคะ จากนั้นนะคะปิดฝาค่ะพักแป้งค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ เตรียมกระดาษรองอบหรือแผ่นซิลิโคน เอาไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะรีดแป้งบนนี้นะคะ เอาแป้งออกจากโถเลยค่ะ โรยแป้งบางๆให้ทั่วนะคะกันติด เราจะรีดแป้งให้ได้ประมาณ 24 คูณ 35 หรือ 40 นะคะ กว้าง 24 ยาว 35-40 เซน เพื่อให้ขอบเขาตรงนะ เราใช้ไม้บรรทัด ทำกรอบอย่างเล็กน้อยนะคะ จากนั้นนะคะใช้ไส้คัสตาร์ดที่เราทำเอาไว้นะคะ เย็นดีแล้วนะคะ ปาดลงไปค่ะ ปาดคัสตาร์ดเสร็จแล้วนะคะ โรยด้วยช็อกโกแลตชิพค่ะ โรยให้ทั่วๆนะคะ จากนั้นนะคะเรายกแผ่นซิลิโคนหรือกระดาษไขรองอบยกพร้อมแป้งนะคะ ขึ้นมาพับลงไปเลยค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะตัดนะคะเป็น 6 ชิ้นนะคะ ชิ้นละประมาณ 4 เซนนะคะ วัดก่อนคร่าวๆนะคะ ตัดลงไปเลยค่ะ เมื่อตัดเสร็จแล้วนะคะ ยกไปวางเรียงบนถาดอบค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะพักให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะ ระยะเวลาพักแป้งรอบนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ 40 นาทีค่ะ พักแป้งค่ะ ตอนนี้นะคะพักแป้งครบเวลาแล้วนะคะก่อนอบเราจะทาหน้าด้วยไข่1ฟองนะคะ ผสมกับนม1ช้อนโต๊ะนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นทาบางๆด้านบนค่ะ เมื่อทาไข่เสร็จแล้วนะคะนำเข้าอบได้เลยค่ะ อบสุกออกมาแล้วนะคะ สีสวยน่าทานมากๆนะคะนั้นนะคะเราจะทาด้านบนนะคะ ด้วยเนยละลายค่ะสำหรับ original นะคะเขาจะทาด้วยน้ำเชื่อมอีกทีนึงนะคะ หรือจะโรยด้วยน้ำตาลไอซิ่งก็ได้นะคะยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะอ๋ออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ